New Year มีความสุขมากๆนะครับ
เส้นเลือดสมองหนูจะแตก
เมื่อกี้นี่ทำไมไม่ยอมคิดอ่ะ
ไม่กล้ากรี๊ดอะพี่กลัวเขาแบบว่าเออเป็นการเป็นงานเดี๋ยวเขาหาว่าแฟนคลับแบบว่า
เป็นการเป็นงานค่ะพี่ เขา
ใช่ไหมก็ไม่กล้ากรี๊ด
ได้ต่อไปเนี้ยเจอที่ไหนคิดได้ไม่ต้อง
อ๋อได้เลยค่ะ
โอเค ไปกินยาขยายเส้นเลือดหน่อยค่ะ เส้นเลือดในสมองจะแตกแล้วพี่
Happy New Year ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะครับ ขอให้คุณรักคุ้มครอง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮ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 งไลท์สวยคือ Happy New Year ครับ
เฮ้ยหมูหลบหน่อย
เย้บ๊ายบายมีความสุขคร
ขอให้สุขทุกคนนะให้เราพบกัน คัรับ
บ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย